มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ องค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไรกับพันธกิจของมวลมนุษยชาติ
อยู่กับน้องเต้ น้องแตงโม แล้วก็ตังเม
อืม
เนาะ
อืม
วันนี้เดินทางมาร่วมบุญนะครับ โครงการพระสีวลีเพื่อจัดสร้างพระสีวลีสูง เจ็ดสิบเจ็ด เมตร ก็ได้ร่วมบุญนะครับ
อืมเอาเอา
ลงเสาไปนะครับ สองร้อยสามสิบห้า ต้นองค์แร่ดำนะครับ แล้วก็มอบให้เจ้าตัวเล็กนะฮะตังเมไปเป็นมงคลเหรียญพระสีวลีนะครับปลุกเป็นมะขามพร้อมทั้งหนังสือสองเล่มเลยมาคู่กันนะครับ เอาไว้อ่านสวดมนต์ภาวนา แล้วก็น้ำพระปริตด้วยนะครับ วันนี้รู้สึกยังไงครับ มารับด้วยตนเองเลยครับ
อืมตะกี้ยกองค์ท่านนี้ถึงกับขนลุกเลยครับ
ให้เลือกให้เลือกเอง
เออให้เลือกแล้วเหมือนท่านเหมือนท่านยิ้มให้
นะฮะ ครับ
ก็เลยเลือกองค์นี้ครับ
พาพี่ป๊อปขนลุกไปด้วยเนาะเออเนาะทั้งแม่ไม่กลัวแล้วนะ
เออ
ก็ขออนุโมทนานะครับ ให้น้องทั้งสองมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็พลันสำเร็จนะครับ ก็ทานศีลภาวนามันง่ายมากนะครับ ง่ายมากเลยถ้าเราทำรู้ว่าความดีมันทำแล้วได้อะไร และดีส่งผลกับเราอย่างไรนะครับ ก็ขอให้พระบารมีพระพุทธเจ้าหลักธรรมนะครับ แล้วก็พระอริยะบุคคลทั้งหลายนะครับรวมถึงพระสีวลีด้วยนะครับ ให้เกิดความสุขความเจริญนะครับโภคทรัพย์สมบัตินะครับ สาธุครับ
สาธุ
ครับ
สนับสนุนโดย